สวัสดีครับแฟน Lord of Rings Online นี่เราก็มาวิ่งเล่นเก็บ Slayer ใน กุนดาบัตนะ อันนี้เป็นโซน ที่ชื่อว่า Clovengap โซนนี้นี่โซนที่6แล้ว มี7โซน โซนที่6 Hello โอ้ โอ้โอ้ ว้าว โอ้โอ้โอ้ ถอยฮะถอยฮะ ไม่ต้องปะทะเยอะ <laughs> ตีแล้วถอยตีแล้วถอยไอตัวนี้แม่งไม่โดนเลย ตัวนี้ตีไม่โดนเฮ้ย Slayer ครบไปหนึ่ง ผีที่มันเสกมามันจะตายถ้าเกิดว่าไอตัวที่มันเสกตาย ไอตัวที่ summon ตายมันก็จะตายไปด้วย เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องฆ่าผีก็ฆ่าตัวที่ summon Slayer ฟ้าบอยู่มา โคตรโหดนะ Warden ตาย โซนนี้เข้ายังวะโซนนี้ไม่ได้เข้า ครับ หมานี่มันขยันนี่มากเลยขยันแบบแจกเฟีย พี่น้องทุกท่าน เปิดอุ้ยกดผิด <laughs> บางทีมันแบบมั่วๆนะมัน กดผิดกดถูกอะเวลามันมาทั้งกองแล้วมันกดแบบ มันโจมตีแล้วมันแบบป่วนๆหน่อย เพราะเราไม่ได้วิ่งเราไม่ได้แบบ ยืนอยู่กับที่ไงเราวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็ กดพลาดบ้างนิดหนึ่งอะไรเงี้ย ปุ๊บ ปุ๊บ ออกครับออก <laughs> ไม่ตกเป็นเป้าให้มันโจมตีฝ่ายเดียวเราวิ่งออกเลย ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หน้าประตูมี2ตัวอ้ว ตรงนี้มีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ลากวุ่นวายหมด อ้วอ้ว เราไม่ค่อยปะทะเท่าไหร่หรอก ใช้ skill bidding แล้วก็วิ่งออกมาก็โอเคแล้วไม่ต้องปะทะเยอะ ไม่เปลืองเลือด โอ้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ม่วงม่วงอื้อเลย ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ตายไหม ปึ๊บ เฮ้ยกดไม่ค่อยออกอ่ะ <laughs> มันกดไม่โดน skill ไม่ออก กดแล้วมันไม่ขึ้น delay เซิร์ฟ lag ใครยิงวะ เซิร์ฟ lag รู้สึกเซิร์ฟเอเวอร์ไนท์เนี่ย lag ที่สุดละ มันนอนเฉยเลยว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชิลมาก เดี๋ยวเราตีไปสักประมาณ สัก120เฮ้ยเนี่ยมัน delay ว่ะ skill แม่ง delay กดไปแล้วมันไม่ออก ปึ๊บปึ๊บ โป๊ะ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  ตายพอดี มาดีพี่ ตายหมดเรียบร้อยฮะ เข้าไปแจก bidding ปึ๊บแล้วออก รู้สึกชิลมากเลยว่ะ ปึ๊บ <laughs> เปิดกลางวงเลย เฮ้ยกดไม่ออก ปึ๊บ ดีมาก ปึ๊บปึ๊บ โป้งเร็ววงไปเลย ว้า แล้วก็เข้าไปโจมตีในแคมป์นี้ ปึ๊บ เราวิ่งออก โอ้โหแม่ง skill ตามมาเลย อันนี้ไม่เกิดเลย เกิดไม่ทันเลยเพื่อน เกิดยังวะเกิดแล้ว ข้างหนึ่งไม่เกิด ว้าว เฮ้ย มันอ่านมาก เตะเข้าให้ ชึบชึบชึบ เออเออ อย่างงี้อย่างงี้ โอ้ โอ้เฮ้ยนี่ไม่โดน ปึ๊บปึ๊บ โอ้ Slayer ที่นี่ง่ายมากเลย โป๊ะ ลวงลวง เฮ้ย เชส ชึบ โดนแล้ววะ120โอเคพอแล้วมั้ง เดี๋ยวเอาไว้ให้มารอบหน้าบ้างเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาอีก อันนี้เรามาวิ่งเล่นนะยังไม่ได้มี quest เลย เห็นบอลมันเยอะดีก็เลยแบบ คันไม้คันมือนะลากซะหน่อย โอเคจบแล้ว อันนี้มาลองวิ่งเล่นให้ดู เอาตามมาทำไม ซับแน่ โอ้โหเนี่ยพวก quest มันจะมี quest มาปล่อยตัวประกันพวกเนี้ย เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องฆ่าให้หมดหรอกเดี๋ยวเราเหลือไปสัก100ตัวค่อยมา วิ่งทีเดียวก็จบแล้ว Slayer ของ map นี้ เนี่ยมี dragon นะ dragon ยังไม่ได้ฆ่าเลย dragon <laughs> เทียบ warg ด้วย warg ก็เยอะเหมือนกัน warg เราฆ่าไปบางส่วนแล้ว แล้วก็อังมาเมื่อกี้ อังมานี่เยอะที่สุดแล้วมั้งอันนี้ง่ายสุดแล้วเดี๋ยวเราให้มาฆ่าทีหลังก็ได้ เป็นดีที่ง่ายที่สุดในนี้ ฆ่าอีก120ก็จบแล้ว โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป